โอ้โหข้างหน้าเป็นโฟร์ที่3อะ จัดมาคันนี้
ไม่หรอเลยวันนี้
Porsche GT3 เลยเบ้งนี่ตัวนี้มันคือแบบ ลงแก้งได้เลย โอ้โหดับแล้วแต่ว่า โอ้ GT3 เฉยๆซึ่งมันจะมี GT3 RS กัน แต่ GT3 RS ข้างในมันจะเป็นในนู้นหมดเลย ไม่มีแอ
เอา
ซึ่งก็จะมีไอ้โครงข้างใน
อืม
คืออันทำมาแบบว่า ถ้าใครอยากแบบว่าอยากดิบๆมัน
อืม
ไอ้เจอรุ่นนั้นแต่อันแหละแอไม่มีแต่ว่า จกก็ขึ้นลงไม่ได้
เอา
<laughs> มันจะมีคือมือเหมือนรถเก้งเลยนี่ทำเอาไว้เก้งเลยนะ แต่ว่าก็คือขับบนเดินได้ ซึ่งอันนี้ตากลางแม่งเลยไม่ใช่ยังโนดหยับลอยเนี่ย มันจะเป็นโนดตัวเดียวเลย
เออ
ตรงใจเกลืองตอด มันจะไม่เป็นโนดปะนั้นไหมไอ้โนดอาตัวแต่นี่มีตัวเดียวนี่
แล้วเราก็เราไม่ดีกับเรือ
การเลยต้องอุปกรณ์นั้นเลยมากันไม่นั่นไปทอดตามร้านปกติไม่ได้ตั้ง
ไหลเรื่อง
เกลืองเลย3,800แบง นี่เกลืองนี่เกลืองตรงปะหน้านี่ ผมเลย ดังเลยนะ
โอ้ยอะไรลงนะ
ตัวนี้อย่างตัวไม่ทุดตีไอตัวตีทุดแต่ว่าจีซีก็มาอีกนั่นแล้ว
อันความที่อะไรได้วะ
สับโรยนู่นเลยเป็น320ได้
หลายไม่ตันเลยครับ
เออ
มาการลงนี่นะมัน
มัน
รถเดี๋ยวลงได้เวลาจริงๆอ่ะซึ่งนี่บางทีระยะตั้งสั้นๆนะ
ใช่ ตอนลงมันต้องลงแต่น้ำตัวบ้านเรา แต่ว่ารถนี้มันโปรเจรถเยอรมันนี่ได้วะ แต่ว่าเยอรมันมันยังไงต่างล่วงนั่นเลยไอ้ต่างล่วงแต่ว่าก็ไม่ให้รถก้าวมาเลยก็ตรงอย่างเดียวเลย วิ่ง ได้ถึงเก้ร้อยนู่นแต่กันไหนวิ่งถึงนะ
โอ้ยกี่นั้นลำบากกันสินะ
มันโอ้
กีฬาได้วะ
มันเหล่าเราสัก30 ล้านได้มั้งจ้ะ
ติ๊กติ๊ก ไม่ถ้าราคารถจริงๆนะคือถ้าไม่เจอแบบไม่บ้านป่าที่ได้
เพลง ถ้ารถ ถ้าไม่บ้านป่าที่ได้รถแล้วเรา8 ล้านถ้าซื้อมาจากแต่เยอรมันเลยนะ แต่บ้านเราอันเลยป่าที่เพลง
ซึ่งรถประกอบอะไม่รู้ว่า
รถประกอบทำไม่ได้เลยเบอร์นี้
อะไรอะ
มันก็ยกเลิกได้เลยถ้าคือเบอร์นี้ถ้าเจอรถตามประเทศนั่นคือต้องเจอรถมือนึงเลย ไอ้รถมือตรงก็ไม่ให้เจอเลย
เอา เห็นได้หนึ่งคนนั้นนี่มีกันลุยที่ว่าซื้อวันนี้รถประกอบเมื่อไหร่ที่เป็นเรตติ้งทำเลยนะ
มัน ใช่ แต่เบอร์นี้ไม่เลย